อย่าให้หลุดนะ
ไปที่ปลาด้วย <coughs> ถ่ายคลิปอยู่ไหมลูก
ถ่ายอยู่
โตไหมตอนนี้
โตไหนป้าลองยกขึ้นมา เมื่อกี้ป้า
ได้กับเหยื่ออะไรลูกบอกเร็วจุ้งเลยจ๊ะบอกเร็ว
จุ้งนะจ๊ะ
ถ่ายซูมไปตาซูมไปที่เหยื่อ ก้มลงไปเลยก้มโทรศัพท์ไปไม่ต้องเปิดซูมปกติก่อนบอกว่าเหยื่ออะไรลูก
เฮ้ย
บอกว่า
เหยื่ออะไรอ่ะ
จุ้งนะจ๊ะออกเลย
เหยื่อจุ้งนะจ๊ะ
เอาถ่ายป๊าป๊า ไม้เด็ดนะครับไม้เด็ด
เมื่อกี้ป้า
ฟูจิบอกเร็ว3 ไม้
สาบไม้
เดี๋ยวป้าจับปลาก่อน
เมื่อกี้ ปลา
นี่ฟูจิดูเลย เอา โตไหม
โตมาก
ตัวโตนะครับตัวนี้3 ไม้ฟูจิบอกเร็ว3 ไม้
สามไม้
โดนเลยพุ่งมาแบบทะยานบึ้ม
เดี๋ยวป้าเอาไปกินเหรอหรือว่าปล่อย
ปล่อยแต่เดี๋ยวปล่อยนะครับปล่อย ฟูจิต้องขึ้นอีกแล้ว ตัวโตตัวโต
เมื่อกี้ป้า
เอาป้าปล่อยก่อน นิดเดียวเองติด
หยุดนิดหยุดเลยไหม
เดี๋ยว
หรือปล่อย
ถ่ายไปก่อนติดนิดเดียว ไป
ป้ามันกัดนิ้วขาดไหม ไหนติดอยู่ไหน
อ๋อ
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายภาพนิ่ง กดออกจากวิดีโอก่อน